นะครับสดๆสักตาหนึ่งนะครับ ว่าจะเก่งจริงหรือเปล่า เจอกับของแข็งเลยทีนี้เรา <laughs> บอกเล่นสดเจอของแข็งเลยทวีศักดิ์ เอาขึ้นก่อน ขึ้นไปล่อเขาก่อนครับตอนนี้ อืมเขาจะกินก็ กดไว้นะครับเราจะเดินหมากอีปุ้มครับ เดินหมากอีปุ้มไปเลย แข็งขนาดไหนเราไม่รู้แหละเราจะ จัดการอ้าวเราขึ้นนี่เลย แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไปเล่นครับผม มาไม่รู้ผมแทงสองแหละเอา เอาขู่ไปทางนี้ก่อน กินก่อนครับผม ยังไงมันฟรีคืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับตัวนั้น อืม เราก็รีบเลยตัวนี้เรารีบเลย แล้วก็ ให้เขากินไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นหมากแบบออกแบบฉลาดแล้วตอนนี้ ไปเข้าทางนี้เลยครับ อย่าไปสนครับอย่าไปสน อืม จับเข้านี่เลยมับ อันนี้เล่นสดๆนะครับมับ จับ มับ ฟรีไปเลยครับผม เก่งๆนี่แหละทวีศักดิ์นี่แหละตานี้จะเสียคนเนี่ย เราให้เสียคนเลย แล้วได้สองต่อไปแล้วทวีศักดิ์เดินไหนครับผม กินนี้ครับผม ขึ้นมาก็โดนสองนะครับโดนสองหมด อ้าวก็บอกว่าโดนสอง กินไหมทวีศักดิ์กินไหมไม่กินก็ยอมแพ้ไปครับผมอ่าผมกินเอาแต้มเอาคะแนนไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะกินสามอีกทีหนึ่งครับผมตอนนี้ เอาล่อให้เสียคนเลยเสียเซียนเลยครับตอนนี้อ้าวยอมแพ้ไปแล้ว